เอาโฟทีมาฉีดกับข้าวโพดทำพันธุ์ของเราเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันต้นมันจะเขียวละอวบครับ เขียวละอวบแล้วก็ ไม่กี่วันก็เห็นผลครับ5, 6, 7 วันก็เห็นผลแล้ว
นะครับอวบเขียวโตไว
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยกว่าจะเก็บผลผลิต3ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยไปประมาณเท่าไหร่
ประมาณ9กระสอบครับ
9กระสอบ
ครับ
แล้วคิดว่ารุ่นนี้จะใช้กี่กระสอบ
ลดสักครึ่งหนึ่งสัก5กระสอบครับ
5กระสอบพอ
ครับ
นะครับเสริมด้วย 4T จบเลย
จบเลย
นะครับเพราะว่ามันก็โตไวเขียวสมบูรณ์อย่างใจเราต้องการ นะครับแล้วการใช้ 4T เนี่ยร่วมกับเคมีมากน้อยแค่ไหนฮะ
ใช้นิดหน่อยครับผสมกับโฟทีนิดๆหน่อยๆครับไม่ได้ใช้เยอะครับ
ก็คือเคมีก็น่าจะลดลงไปเยอะพอสมควร
สังเกตว่าแปลงนี้หนอนกระทู้เข้าแต่น้อยมาก
นะครับ ก็เอายากำจัดศัตรูพืชมาร่วมกับ 4T นะครับก็ ถือว่าไม่ได้ใช้เยอะเลยนะครับแล้วก็ต้นก็เขียวสมบูรณ์อย่างที่เราเห็น
ใช่ครับ